สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับน้องสลาคือเก่าพี่น้อง น้องกรบ่ค่อยสบายปานใดก็เลยให้แต่แม่ตู้
เป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นไอหัวลมออกรถเป็นหวัด บ่อยู่นำพ่อมีแต่ให้แม่เอา มีแต่ให้แม่อุ้ม
ลูกก็อยากเอาขี้ก็อยากถ่ายท้องก็หิว จนสั่นเลยเดี๋ยวนี้ กินนะลูก
เมนูโปรดอีกเลย ตำมาม่าอีกแล้วพี่น้อง เมนูโปรด
หึ ด้วยมันเลิกโรงเรียนเลยได้ลูกเขาก็มอตัว หมูยอ ลวกอ่ะ
ลวกหมูยอบ่
หึ
ที่ตำใส่หมูยอพี่น้อง
ย่าแม่ลวกสุกจะเอาออกไปกิน เขาทำ เนาะ โดยโดย เอามาจะกินตัวนี้ โดยโดยเดี๋ยวแม่ใส่ อืม โดยเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ ทำบักละอะ ถ้าเอาตัวนี้มันจังชุบค่ะ บ่เอาของแม่เลยจะเอาของไผลูก จะเอาของไผ มันจะเอาของไผใช่ ตัวนี้ เอาบ่ อายุ
บ่เอา มาเอายังไงพะยายอีก
น่าซี
สมขนาดบ่
ซิมมันก็
น้ำลาย
กินน้ำแน่ หาม ตักเอา
ไอ้ผู้นั่งผู้ไปเช็ดมูกดูเช็ดมูกดู เช็ดมูกดู
ได้ดูดูดู
มาเด้อพี่น้อง เอามาเด้อแม่ ไม่ถูก
คิดหยังบ่ออกบอกหยังบ่ได้ตำมาม่า <laughs> เฮ้ย
เอามามา
เออ
น้ำ
เรื่องอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง
เออ
เออแม่ป้อนมาทำลูกแม่จะป้อนมาทำ แม่บ่ได้กินเองเด้อ อือ เอาลูกอ่ะ
เย้ จัดมันนี่ดูก่อน
เออใส่มินนี่มินนี่ดื้อก่อน ก็ของแล้วบ่ดื้อ
มินี่ดื้อบ่
อืม
เอ้ยมินดื้อหรือห้ามดื้อเดี๋ยวนี้
มานี่
อืม
เด้
อืม เรียบร้อยจ้า
เฮ้
มาให้มันเห็นแมวเห็นแมวแน่เนาะ
อืม ตัวนี้เลย
เสียงก็จนมือเป็นหวัดสองมื้อนี่ ถามทั้งมื้อป่าเมื่อเนาะหมอเลิบนำเลย
อืม
อะเนาะ
โอ๊ยเป็นนี่
อืมอืมก็อย่างน้องเนาะ เป็นเบิ่งแมว
เอา ผม ลิ้นน่ะ
เออบ่ทำเบิ่งลิง
อะไร เนี่ยเอามือมันมาเลย
อืมอืม
มือมัน
อย่างมันลูก
หยุดไหม อิ่ม
ก็ใช้ไป
อืมอย่าทืบกล้องแม่สิมุน
อย่าดื้อได้บ่เห็นบ่แมวนะ
อาม่าบอลอาม่า
พาน้ำเห็นอยู่เลย
ไม่
บ่
ไม่ใช่
ฮะ เอาตัวนี้เอา
อืมเห็นได้ลูก อืมเสียแต่บ่มีผักเลย
ไปใช้บ่เนี่ย
ปืนหาตู้เย็นบ่มีอีหยังเลยเนี่ย ผักเปิด
สิไปใช้ บอกก่อน
มามีไปใช้ลูก มาเด้อมาเด้อ
อย่าไปเล่นทางนั้นเด้ออย่าไปเล่นทางนั้นเด้อ
น้อยมาอย่าบักตาโลนะ
เนาะ
แมวมันอยู่พี่ลูก อุ้ยนัวค่ะไปดิ น้ำพริกเนี่ยใส่นี่ค่ะ น้ำพริกกอง ว่า จะบอกว่าไข่แดงมั้ง ไปหงหมอ
แล้วก็ยัง ก็ยังไง
ว่าเอาอีเอิญไปหงหมอ
โอ้โห
จะอีเอิญไปหยัง
มันอยู่ใกล้เขามากินข้าวอยู่เพื่อนเนาะ
อือฮะ
บัดบายเนี่ยเขาเอาไปไหมเนาะ
ไก่เนี่ยห้องอยู่นั่นนี่ค่ะ
สองมันก็ได้
ผมจะไก่ก่อน มันก็สิได้หยกจานกินผู้เดียวแล้วปัวไป ก็จะไปถ่ายคลิปยังพี่น้องเอ้ย แต่ละมือแต่ละวัน ทอดกินเนาะหมูยอนมันจังแซ่บ อืม เด็กน้อยเลิกเรียนวุ่นวันวัน ลงอีหนุ่ม อืมมีแต่ตอนน้องพริกพี่น้อง กี่นม ลง เบิ้ง มากันเลย เห็นยังลูก หึ ทำไมเห็นยัง ไปใช่มา หึ